สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องปั๋งคุง Channel ครับผม วันนี้จะพามาดูมะพร้าวบอนไซครับผม นี่ครับบ้านผมครับผม น่าอยู่ไหมครับ มาอยู่กับผมได้นะ ผมคนโสดครับ นะครับ ไปดูต้น มะพร้าวบอนไซกันครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ หลังจากที่ตัดไปแล้ว อันนี้ก็ ต้นลำไยคิดตั้นครับผม คิดมากเลยครับ เมื่อโดนโกง <laughs> คิดตั้นคิดตั้นครับบอกคิดตั้นโอ้โห พอส่งมาถึงปุ๊บกลายเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะปลูกไว้ลง ลงบ้านครับผม โอ้ยลืมรดน้ำต้นไม้ตัวนี้เลย อันนี้ก็ไม้พาย ไผ่เหลืองครับผม กล้วยไม้ครับผม นี่ครับก็จะเป็นที่ว่าต้น วิดีโอที่แล้วไปครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่ม มีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับผม ปลูกไปห้าต้นแล้วครับผม ตายเรียบเลยครับห้าต้นอันนี้เพิ่งปลูกใหม่ครับผมปลูกใหม่สามต้นครับ เนี่ย อันนี้กำลังเลาะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะทำอีกต้นหนึ่งครับนี่จะเลาะใบตัวนี้ออก เลาะใบออกเลาะโคนออกใหม่ครับ นี่ครับ อันนี้ต้นใหญ่กว่าต้นนี้ครับต้นนี้ปลูกทีหลัง ส่วนนี้ก็โอ้เดสมอลลี่ไปแล้วครับผม ตายแล้ว เรียบร้อยเลย ไม่รู้มันเป็นไรทำยังไงก็ ไม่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 รอดสักทีเลย นะครับ อันนี้ก็โอ้โห อันนี้ก็เหมือนจะย่ำแย่ใบมันจะเป็นตรงช่วงเนี้ยขึ้นรา แล้วก็ตาย รดน้ำครับรดน้ำตลอดเลยครับทุกวัน ไม่รู้เกี่ยวกับรดน้ำหรือเปล่าครับใครรู้ บอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าทำยังไงมะพร้าวถึงจะไม่ตายครับ โอเคครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าใครมีประสบการณ์ที่ทำมะพร้าวบอนไซก็บอกผมหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรที่เกิดจากเมล็ดครับผม นี่ครับ กำลังเกิดอยู่บนต้นวาสนาครับผม ครับผมงั้นก็ คลิปนี้ฝากฝากด้วยนะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์ที่ทำมะพร้าวบอนไซก็บอกผมด้วยนะครับ เพราะผมจะได้ นำไปใช้ครับผมให้เกิดประโยชน์ครับผม ตอนนี้ก็ขอบคุณครับผม